สวัสดีครับ วัยรุ่น FiveM นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำว่าสำหรับคนเนี่ยที่ลง mod Boost เอฟ พี เอส หรือว่าลบ prop แบบผมเนี่ยสามารถเล่นเซิร์ฟไหนได้บ้าง โดยที่เราไม่ต้องลบไฟล์ตัวที่เราดัดแปลงนะครับผม อ่ะผมบอกไว้ก่อนว่าผมดัดแปลงตัว เอ็กซ์ หกสิบสี่ ซี นะครับ เพื่อทำการลบ prop นะครับผมนะ โอเค ถ้าเซิร์ฟไหนเนี่ยที่เราเข้าไปแล้วเนี่ย ก่อนที่ก่อนที่จะขึ้นเนี่ย อ่าอย่างเช่นผมจะเอ่อดูที่เซิร์ฟ Private City ที่ผมเล่นบ่อยๆนะครับผม อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูกันนะครับ อ่ะ นี่ครับ มันจะมีคำว่า เอส วี Pure Mode Level นะครับผมนะ ตรงนี้ก่อนที่เราจะกดขึ้น Connect นะครับ ถ้าเซิร์ฟไหนเนี่ยมันขึ้นตรงนี้ นั่นแสดงว่าคุณไม่สามารถอ่า mod ไฟล์ตัวเกม จี ที เอ V ได้นะครับ ถ้าคุณ mod ไฟล์เนี่ยมันจะขึ้น Error ทันทีนะครับผม อ่า ในกรณีนี้เดี๋ยวผมเข้าให้ดูเลยนะ ผม mod ตัว เอ็กซ์ หกสิบสี่ ซี ตัวนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวกด Connect อ่า พอกด Connect ใช่ไหมครับ มันก็จะบอกว่าให้เราทำการปิดเกมหนึ่งรอบ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะให้เราใช้ตัว FiveM แบบ Pure Mode Enable นะครับผมนะ ก็คือว่ามันจะเปิดโหมดแบบตรวจสอบว่าเราได้ดัดแปลงไฟล์ตัวเกมตัวไหนไหม ถ้าเราดัดแปลงเนี่ยมันจะขึ้น Error ทันทีนะครับ อ่ะ อย่างนี้นะผม อย่างที่ผมบอกเลยนะครับผม อ่ะ วิธีการเนี่ยที่มันไม่ให้ทำให้มันเกิด Error เนี่ย หรือว่าไม่ให้มันขึ้น Error เนี่ย ก็คือเราจะต้องเลือกเซิร์ฟที่มันไม่มี เอส วี Pure Mode Level นะครับผม นะ เราก็จะไม่ขึ้น Error นะครับผม นะครับ Error แบบนี้สำหรับคนที่ดัดแปลงไฟล์แบบผมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู อ่า อย่างเช่น เซิร์ฟ test เซิร์ฟหลัก ที่ผมเอาเข้ามา test แบบลง mod ลงอะไรนะ นะ อ่ะ ก่อนเข้านะครับผม อ่า ให้ดูก่อน อันนี้เป็นเซิร์ฟ test FiveM นะครับผม อ่า อย่างนี้นะครับ เซิร์ฟนี้ test level คุณจะสังเกตตรงข้างบนนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นคำว่า เอส วี Pure Mode นั่นแสดงว่าเซิร์ฟเนี่ยคุณสามารถ mod ไฟล์ตัวเกม จี ที เอ V จะเข้าได้แบบไม่มี Error นะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ ว่ามันจะไม่มี Error จริงๆ อ่า สังเกตตรงนี้มันก็จะสั้นลงนะครับ แล้วมันยังไม่ได้บอกว่า เอส วี Pure Mode นะ มันบอกว่า อ่า เซิร์ฟเวอร์ที่คุณจะจอยเนี่ย มันจะเปลี่ยนเวอร์ชันตัวเกมนะครับ นะ ก็เป็น สาม สอง สาม เจ็ด สอง นะครับผมนะ ก็ง่ายๆนะครับผม พอเราเข้าไป พอเราเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไม่มี Error แน่นอนนะครับ อ่า สังเกตนะครับผม อ่า ตรงนี้เข้าได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เข้าได้แบบลื่นๆนะครับผม นะ ก็ลบพ็อป อ่า อะไรต่างๆก็ขึ้นช้าลง นะครับผม อ่า ก็ เป็นแค่นี้นะครับ มาบอกแนวทางว่า อ่าสำหรับใครที่ลง mod แล้ว เข้าเซิร์ฟไม่ได้ก็ให้เราเลือกดูเซิร์ฟดีๆนะครับผมว่า อ่า เซิร์ฟไหนมี เอส บี Pure Mode หรือว่าไม่มีนะ ถ้ามีเนี่ยเราดัดแปลงแล้วเราจะเข้าไม่ได้ครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราดัดแปลงแล้วเราจะเข้าได้นะครับ สรุปสั้นๆแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ